โอเควันนี้เรามาทำอะไรกัน
เอาแล้วใช่ไหม
อัดแล้ว
โอเค ก็วันนี้เราจะให้แอดมินนุกเอารองเท้าไปวิ่ง 5 กิโล ซึ่งรองเท้าคู่นั้นก็จะคือ Endorphin Shift แต่ว่าเราจะเป็นคนกำหนดเวลาเนาะใช่ไหม
อ่า
เราจะเป็นคนกำหนดเวลาว่าให้แอดมินนุกอะวิ่งจบที่เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวไปดูว่าจะกี่นาทีกัน
ไป
นุกทำอะไร
อืม
ทำอะไร
ดู Shopee อยู่
โอเค ก็ พี่มีอะไรจะบอก
อ่า
มี challenge
challenge
วันนี้มี challenge ก็คือว่าพี่อ่ะจะให้นุกเอา Endorphin Shift อ่ะออกไปวิ่งที่สนาม 80 ระยะไม่มาก 5 กิโล
ตอนไหน
ตอนนี้ก็ได้นะ ตอนนี้5โมง5โมงแล้ว ไปเลยปะล่ะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ ได้เนาะ
คู่เนี่ย
ใช่ คู่นี้แล้วพี่จะบอกว่าให้วิ่งแค่ 5 โล แต่เวลาพี่เป็นคนกำหนดนะ
5 โล
ใช่
เท่าไหร่5 โล
ปกติ PB นุกเท่าไหร่
PB ผมเหรอ
ครับ
ประมาณ10 17 3เอ้ย 17.13
17.13 17.13 เนี่ย ใส่อะไร
ใส่ในเปอร์เซ็นต์
1%โอเค วันนี้นะคะ เราต้องถามว่าแอดมินนุกไหวที่เท่าไหร่
ไหวที่เท่าไหร่ล่ะ
กับคู่นี้อ่ะ
วิ่งตอนเย็น
ใช่ค่ะ ตอนนี้เลย
นี่แหละทำงานเสร็จแล้วก็ไปวิ่งเนี่ยแหละ
อากาศ
เออ
ร้อนๆแล้วเนี่ย
อ่ะฮะ
ไหวที่เท่าไหร่
ค่ะ
18ครึ่งได้ไหม18ครึ่ง
18 ครึ่ง
ถ้า18ครึ่งมันไม่ใช่ challenge
ใช่ 18 ครึ่งไม่สามารถเป็น challenge ได้ค่ะ
เออ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาอย่างใช่ไหม
จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
เออ
แน่นะ
จะเอาเท่าไหร่อ่ะ
แน่นะ
อ่า
โอเค พี่ขอ 17 ไม่เกิน ได้ปะ
17
ครับ
เศษเหรอหรือว่า 17
ไม่เกิน 17 อ่ะ
ไม่เกิน17ก็คือ sub 17ก็คือต้องวิ่ง16
ค่ะ
59นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่า
เอ้ย
ต้องลองดิเนี่ย
ไม่ได้17 59
ไม่ก็ลองลอง
ลองหน่อย
ถ้าลอง
challenge
ใช่
ลองดู ได้เปล่า
ได้นะได้นะถ้าลองก็ ลองดูได้
โอเค
นี่ลองดูแล้วต้องทำให้ได้นะ โอเคไหม เหมือนเป็นการบังคับ
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูมา โอเคจับมือ นี่ เดี๋ยวเราจะให้แอดมินนุกนะคะ เอา Endorphin Shift ไปวิ่ง sub 17 ใช่ไหม ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดู เดี้ยงไม่เดี้ยง เดี๋ยวมาดู
โอเคงั้นก็ค่อยๆเดินไปก็ได้ขับรถเลยเราก็ขับรถไปนำไป นำไปอีกแซงไปอีกแซงไปอีกเร็วกว่านี้อีก ไป 3 2 อ๋อจอดรับมัน เฮียรอดไหม
18.26
นะ
ร้อน ไหน ใช่ไม่ได้วอร์มเลย
เออ Endorphin Shift
ทำงานเสร็จมาวิ่งเลย
นะ
ทำงานอยู่มาวิ่งเลย
เออทำงานเสร็จมาวิ่งเลย สภาพเป็นไงครับ
เนี่ยฮะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากร้อน
<laughs> เอามาวิ่งทำความเร็ว
ลูกค้า บางคนถามตัวนี้ทำความเร็วได้ไหม บอกเลยว่าได้ เพชร3กดได้ครับ
อันนี้คือจากการใช้งานจริงพื้นเต็ม
ไม่หนักมาก ถ้าไซส์เล็กก็ไม่หนักเลย กลางๆครับ ออกนุ่มครับนุ่มแน่น
อ๋อ
ไม่ถึงกับแข็ง
ใส่ลองใส่เล่นเฉยๆแข็ง
ใช่ไม่รู้ครับ ต้องลองเอามาวิ่งบน ลู่ไฟฟ้า เดินอย่างเดียวไม่รู้สึกครับ มีความรู้ด้านหน้า มีความพุ่งผลัก ให้กลับด้วยอันนี้ใส่ครั้งแรกเลย
หยิบมาครั้งแรกแล้วหยิบมาวิ่งเลยไม่มีซ้อมด้วย
หยิบจากตัวโชว์ด้วย
<laughs>
ไซส์ 9 US ครับสำหรับวันนี้
ลาก่อน
ขอบคุณครับ
เย่ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำ challenge ที่ให้แอดมินนุกเอา Endorphin Shift ไปวิ่งนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆ ง่ายๆ และได้ใจความเป็นไงคะเมื่อวาน
เมื่อวาน อากาศร้อนครับ
อากาศร้อนหนึ่งค่ะ
อากาศร้อนใช่อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนมาก
ใช่เอาไปวิ่งเวลาก็ทำไม่ได้
ค่ะ นี
ตามเป้า
่
ได้ 18.26
18.26 ทุกคน
fail ใช่
คือแอดมินนุกอะ fail แต่คือสำหรับทุกคนหมายมองว่ามันว้าวนะกับ Endorphin Shift ใช่ไหม 18.26 นะคะ กับรองเท้า support แล้วแบบแอดมินนุกวิ่งได้ขนาดเนี้ย ที่ตั้งไว้ 17 อะยังแบบยังแอบขำอยู่เลยว่าแบบนี่เราทำอะไรกันเนี่ย เราคิดแล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้ แต่คือแอดมินนุกจบมา 18.26 ถึงมันจะไม่ได้ตาม challenge เนาะแต่มันเป็นอะไรที่ว้าวแล้วสำหรับพี่นะ
โอเค
แล้ว feeling รองเท้าเป็นยังไงบ้าง
รองเท้าค่อนข้างมีน้ำหนักแต่ไม่ถึงกับหนักมาก
อ่า
ถามว่าเป็นภาระขาไหม ก็ไม่ถึงกับเป็นภาระขาเพราะว่า คือถ้าไซส์เท้าสัก8 ครึ่ง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับรองเท้าก็จะ drop ลงไปอีกใช่ไหมน้ำหนัก
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
แอดมินนุกอะใส่ไซส์9ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานแล้วก็ตามสเปครองเท้าที่ เราได้เห็นกันเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่สเปครองเท้าเนาะเขาจะ ขึ้นให้เป็นไซส์9 US นะคะ
ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วความนุ่มเขาบอกว่า Endorphin Shift อะมันแข็งมากส่วนตัว
ส่วนตัว
ค่ะ
ใช่ไม่นุ่มแต่
ไม่นุ่ม
firm ครับแต่แน่น
อ่า
firm มีความโลอยู่ ถ้าวิ่งประมาณ pace 5ขึ้นไปนะ5 6 7 8โอเคได้เป็นรองเท้าที่ใส่ได้
ค่ะ ค่ะ
ทำความเร็ว ได้ครับในระยะ5โล10โล
อ่า
ก็อยู่ที่คนด้วยว่าจะกด pace ไหนมากกว่าใช่
อันนี้มีส่วนอย่างมาก
ใช่
ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาไปวิ่งเร็วแล้วจะวิ่งไม่ได้
ใช่วิ่งได้ครับวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้
วิ่งได้เนาะ ซึ่งต้องเชื่อแล้วแหละเพราะเขาแบบทำให้เห็นกันขนาดนี้นะคะก็เป็นอีก
ได้
challenge หนึ่งที่รู้สึกว่าแอดมินนุกแบบสุดสุดจริงนะคะ
เพราะว่าซีรีส์เขาทำมา มี3ตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
มีตัว Pro เอาไว้ตัว
Speed
Pro Speed แล้วก็
อ่า
Shift
Shift
Pro ก็เอาไว้แข่งได้
ใช่
Speed เอาไว้ซ้อมลง court tempo
ค่ะ อ่า
ส่วน Shift ที่เอาไปทดลองก็ เอาไว้แบบ easy
อ่า
recovery ได้
ค่ะ
ใน pace 5 6 7 8ทำความเร็วก็ได้ถ้าสะดวก
โอเค ค่ะถ้าสะดวกนะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าสะดวกคือ
<laughs> ได้ ได้ได้
แน่นอนแหละEndorphin Shift เนี่ยเป็นรองเท้าสาย support ซึ่ง
ใช่ support
เราก็จะไม่แนะนำสำหรับใครที่อยากได้ เขาเรียกอะไร performance
มือใหม่ได้
มือใหม่
มือ
ได้
ใหม่ได้เอาไว้วิ่ง
ใช่
jog
ค่ะ
easy ได้อยู่ครับได้เลย
แต่ challenge วันนี้ก็คือเราแค่อยากให้แอดมินนุกเอาไปลองวิ่งนะคะในย่านความเร็วระดับเนี้ย
ใช่
feeling จะเป็นยังไง
อืม
แต่เราไม่ได้เน้นไปในทางเชิงแบบว่าเอ้ย Shift เน้นใส่วิ่งเร็วใส่วิ่งเร็วได้อะไรอย่างนี้นะคะแค่เราแค่อยากรู้ในมุมนี้
อ่าใช่ ใช่ มีคนสอบถามเข้ามาเยอะในแฟนเพจอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
อาจเห็นตัวอาจจะอ้วนๆมีหนักหรือเปล่าแข็งหรือเปล่าเทอะทะอะไรมานี้
อ่า เธอทะ อ่า ค่ะ
ก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้
ค่ะ
ไม่ได้นุ่มไม่ได้ย้วยเป็น
ค่ะ
feel ที่แบบ firm
firm แน่นแล้วก็โลดีใช่ไหมคะกิ้งเท้าได้ดี
ใช่ใช่ ใช่ low ดีเพราะพื้นโฟมเขามาสูงทำ
ค่ะแอดมินนุกแนะนำว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับใคร
เหมาะกับใครก็มือใหม่ได้ครับใช่
ใช่ มือใหม่ค่ะ
กลุ่มคนที่เอาไว้ วิ่ง jog
วิ่งจ็อก
easy ใช่
อ่า
คือเป็น daily trainer ได้ครับ
ค่ะ
ใช้ได้ทุกวัน
โอเค
ใส่ทำงานได้สวยดี
ค่ะ
ครับ
สไตล์เขาออกแบบมาสวยด้วยเนาะ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนหลังจากเอาแอดมินนุกไปใส่ชิปแอดมินนุกไปทรมานมา เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะให้แอดมินนุกหยิบตัวไหนไปทรมานอีก เดี๋ยวจะมาให้ชมเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แอดมินไมค์จากร้าน Ran Hunder กับ
แอดมินนุกจากร้าน Ran Hunder
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ